สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้เราอยู่กันที่กองเพลิงปริศนาครับผม วันนี้เรามีเบื้องหลังดราม่ามาฝากครับ ส่วนจะเป็นของใครนั้นไปชมกันเลย
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฉากทุ่มสุดตัวของพระเอกอ๋อม อรรคพันธ์ในละครเพลิงปริศนา ที่ต้องกระโดดน้ำลงไปช่วยเบนซ์ชนกนันท์ที่กำลังจะจมน้ำต่อหน้าต่อตา เบื้องหลังฉากหวาดเสียวนี้อ๋อมยกมือขอเล่นเอง แต่ก่อนกระโดดจริงขอซ้อมจังหวะเพื่อทำใจ เอ้ย เพื่อความเป๊ะของมุมกล้องกันหน่อยค่ะ ส่วนเบนแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่แต่ใจสู้เต็มร้อย กระโดดน้ำไม่พอแถมยังต้องเล่นอารมณ์ดราม่าต่ออีก งานนี้พอสั่งคัดปุ๊บเข้าไปถามกันหน่อยค่ะ ว่าอันไหนยากกว่ากันคะเนี่ย
ก็เป็นว่าก็ยากนะคะแบบว่าเป็นแบบร้องไห้มาตั้งแต่เช้าแล้ว <laughs> ร้องไห้จนแบบน้ำหมดตัวแล้วค่ะตอนนี้แล้วก็มากระโดดน้ำอีกแบบอย่างกระโดดน้ำก็แบบ
เลยกินน้ำเข้าไปใส่ใหม่เลย
<laughs> ให้เลือกหนูเลือกร้องไห้ดีกว่า <laughs> ใช่มันมั่นใจมากค่ะแบบว่าฝากชีวิตไว้ที่พี่หอมแบบอืม
ขนาดนั้นเลย
ทำได้ใช่
ไม่จริงๆเราต้องบอกว่าฉากแบบเนี้ยทางทางกองถ่ายมีอุปกรณ์ safety อยู่แล้วเรามีชูชีพเรามีห่วงยางพร้อมนะครับเพราะต้องบอกว่าปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเป็นฉากที่แบบว่าค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะครับเราก็มี safety ไว้พร้อมก็ปลอดภัยผ่านด้วยดีครับผม
เดี๋ยวพักความดราม่าไว้ก่อนนะครับ ช่วงหน้ามีความสนุกรออยู่ครับ
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี.